แมทภีรนีย์เปิดใจถึงคุณ ป๋าไพวงษ์หลังเดินออกจากครอบครัวเตชะณรงค์ ภายหลังจากการที่แมทภีรนีย์ได้ตัดสินใจเดินออกมาจากครอบครัวสงกรานต์เตชะณรงค์เธอก็ได้ออกมาเปิดใจว่ารู้สึกเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วเธอยังบอกอีกว่าไม่เสียดายที่ออกมา และนอกจากนี้ยังพูดถึงคุณปู่ไพวงษ์คุณพ่อสงกรานต์ว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆโดยแมทภีรนีย์ได้เล่าถึงคุณปู่เอาไว้ว่าคุณป๋าเขาเอ็นดูเราจริงๆร้านไอติมเขาตั้งใจทำให้แมทช่วยดูแมทก็ตั้งใจรับผิดชอบดีเยี่ยมเลยค่ะไม่ทำให้เสียหน้าเลยค่ะคุณป๋าก็โทรมาอยากให้กำลังใจ คนชมว่าไอติมอร่อยคนเข้าเยอะเลยคุณป๋าจะเข้าร้านเสาร์อาทิตย์เขาก็โทรมาบอกคนกินไอติมคนชอบนะ ที่ผ่านมาอยู่กับพี่สงกรานต์มีแต่สิ่งดีๆครอบครัวพี่สงกรานต์มีแต่มอบสิ่งที่ดีๆให้กับแมททั้งสิ้นเลยค่ะ ซึ่งในตอนนี้แมทภีรนีย์ก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวอีกครั้งแล้วล่ะค่ะก็คงจะมีผลงานดีๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง